ขออนุโมทนาบุญ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบสอง คุณโยมที่อุทิศให้นายมงคลบุญเต่าน้อย และนางวราภรณ์บุญเต่าน้อย คุณโยมนพดลยอดพันคำ คุณโยมบงกฎเลาหวิโรจน์ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบสาม คุณโยมจันทิมาปลื้มสำราญ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบสี่ คุณโยมแผนใจพุทธิพงศพัก คุณโยมอุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อประจักษ์พุทธวิบูลย์ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบห้า อุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อประสิทธิ์ปัญญาสิริ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบหก แพทย์หญิงอนัญญาสินรัชตานันท์พร้อมครอบครัว คุณโยมเป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบเจ็ด แพทย์หญิงอนัญญาสินรัชตานันท์พร้อมครอบครัว คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบแปด คุณโยมกิตยศสุขบูชาพุทธคุณ อุทิศให้บิดามารดาและบรรพบุรุษ คุณโยมอัมพวันหานใจ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบเก้า คุณโยมจันทิมาปลื้มสำราญ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ สามสิบ คุณโยมนภาพรเยาวรัตน์ คุณโยมอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายาย และคุณพ่อสะอาดเยาวรัตน์ คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพวันที่ สามสิบเอ็ด คุณโยมที่อุทิศให้นายมงคลบุญเต่าน้อย และนางวราภรณ์บุญเต่าน้อย คุณโยมนพดลยอดพันคำ คุณโยมบงกฎเลาหวิโรจน์ ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณรวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราชปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเมจริมโสภิตาราม ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณรและอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันให้คุณโยมทั้งหลาย มีตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษาให้คุณโยม จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพสุข สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ขอให้สัมฤทธิ์ผลดังที่มุ่งมา่ปรารถนาตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณีโชติละโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง